จับไปให้ โอเคเก่งสิงโตต่อได้ใช่ไหมอ่าอีกข้างข้างหลัง
ทางแล้ว
อ่านี่ไงหางแล้วไง
ทางเนี่ย
โอเคเย่เย่ ขอบคุณครับ
ทาง ทางอยู่
ขอบคุณครับหาหลุดอีกแล้ววาย
อยู่ ป๊าอย่าไปจับมัน อย่าไปจับ ตัวมัน
อ๋อพี่หมีช่วยต่อหางให้ใช่ไหม
อย่าไปโดนจับมันนะ
โอเค
ไอ้
ขอบคุณครับเย่เย่เย่ขอบคุณครับ
แล้วเราไปอุ้ย ให้ด้วยให้ด้วย อุ้ย อืมอืม เฮ้
<laughs> ขี่คอเลยเหรอ นี่หล่นเลย